ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก วันอาทิตย์ที่ 23 เนาะครับ FC เนาะมื้อนี้เนาะ กะมื้ออื่นกะวันจันทร์ที่ 24 วันหวยลาวออกเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็สิมีลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกเนาะครับเนาะ หลวงพี่แขกเพิ่นติดธุระครับ FC เพราะว่าช่วงนี้เป็นงานบุญนะครับเนาะมันเลยติดธุระเพิ่นก็ได้ส่งแต่ตัวเลขมาให้พ่อแต้มให้เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกนะครับเนาะเอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกันแต่ว่าตัวเลขพ่อแต้มก็ได้มาแล้วล่ะเตรียมเขียนเบิ่งเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 65 ครับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกนะครับ FC เนาะบนล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าแล้วครับเนาะเลขหลวงพี่แขก บน ตัวเด่นมันก็ใน FC เนาะ มี3 4 6เพิ่นเน้นที่3ครับ FC ครับ เน้นที่3จับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่อาจารย์จับให้มามีเลข3ตัวพร้อมครับ FC เลข3ตัวมี4 3 6มี3 3 6ครับ เลข2ตัว มี3 3 6 3 8ครับ FC คือว่าเลข2หางเนาะครับเนาะ แต่ว่าอาจารย์มันเน้นติด3มันก็ไม่ติด3มันคู่ตัวเนาะ FC เนาะ มี36กับ38นี่ครับ FC ส่วนล่างครับ ล่าง สไตล์หลวงพี่แขกเนาะครับเลขเพิ่นมาแบบนี้ ล่างกับ3 4 6อันนี้พ่อแต้มก็เขียนตามเพิ่นเนาะครับเนาะตามเพิ่นที่ส่งมาให้พ่อแต้มเนาะครับ ที่จริงก็สิเป็นบนเป็นล่างก็แล้วดอกว่า นี่อาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาจั่งซี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มก็จำเป็นก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับ วันนี้จับคู่ล่าง มี 63 4 โอ้ 63 63กับ84ครับ FC วันนี้อาจารย์เพิ่นเน้นให้ เพิ่นเน้น63ตัวเดียวครับสำหรับเลขล่าง เพราะว่าเลข36 63นี่ มันเป็นตัวกลับกับบนเนาะครับ FC เนาะ แต่ว่ามันก็อะไรก็เป็นไปได้เบิดเนาะ FC เนาะ ครับมีแค่นี้ครับเลขลาวพัฒนา ของหลวงพี่แขกเนาะครับเนาะงวดวันที่ 24 ตุลาคม 65 นี่ครับ FC บนล่างเพิ่นเน้นให้ 3 ตัวเดียวเนาะครับเนาะ จับคู่บนก็มีเลข 3 ตัว 4 3 6 3 3 6 เลข 2 ตัวก็มี 3 6 3 8 นี่ครับ FC แต่ว่า เฮากะจังได๋ล่ะครับ FC ก็ถ้ามักคันชอบเฮาก็อย่าลืม กลับตัวนำเนาะครับเนาะ เพราะว่าตัวเลขมันก็บ่แน่นอนเนาะครับ FC เนาะมันไป เทื่อออกตัวกลับก็ได้ ส่วนล่างก็ตัวเดียวกันครับ3 4 6คือกัน แต่ว่าเพิ่นเน้นให้3ก็มี63ตัวรองนี่คือ84นะครับ นี่คือตัวรองของ84เนาะครับเนาะ ครับ เอามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ FC โปรแกรมก็ได้มาจังซี่เนาะครับเนาะนำหลวงพี่แขกก็มาฝากพี่ตอนน้อง ผู้ที่มัก ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ก็แสดงว่า3นี่เด่นทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ FC เฮาจะเอาไปวิ่งไปรูดเอาก็ได้ หรือจังใดก็ FC ก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ โปรแกรมก็ ได้มาจังซี่ก็เฮ็ดไปจังซี่เนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC มื้ออื่น วันจันทร์ที่ 24 2 ทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะรู้ผล อาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขหลวงพี่แขกเพิ่นให้น้อยหางครับบ่หลายหาง เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดไปเลยเนาะครับเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งครับ บ่ได้ลงทุนหลาย แม่นบ่ครับ FC ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะมีแต่โชคแต่ลาภถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ 24 นี่เนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้ไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม